เตรียมเครื่องทำผัดกุ้งจ่อมกันจ้า กุ้งจ่อมที่ อาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวย กุ้งจ่อมแซ่บๆเว่อร์ๆเลยจ้ะ เตรียมเครื่องเขาไว้เลยจ้า วัตถุดิบของเราก็คือกุ้งจ่อมสวยๆเลยนะจ๊ะ ไปค่ะ เอาไปผัดกันเลยจ้า ตั้งกระทะเตรียมน้ำมันเลยจ้า ใส่กระเทียมลงไปจ้ะ ตีไข่แล้วก็หมูใส่กันเลยจ้ะ ใส่ไข่แล้วก็หมูที่เราตีไว้นะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า รวนไข่กับหมูจนเขาเซ็ตตัวเข้ากันแล้วนะจ๊ะ ตามด้วยกุ้งจ่อมเลยจ้า ผัดให้เข้ากันเลยจ้ะ ใส่พริกลงไปเลยจ้า ผัดทุกอย่างจนแห้งเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลจ้า ผงชูรสค่ะ ใส่รสดีลงไปเลยจ้ะ ใส่ใบมะกรูดจ้ะ เพิ่มความหอมเข้าไปเลยนะจ๊ะ ด้วยใบมะกรูดจ้า หอมเจียวเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งอาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวย จ่อมกุ้งเอามาทำผัดกุ้งก็อร่อยแซ่บเวอร์เลยนะจ๊ะ จัดจานเลยจ้า ผัดจ่อมกุ้ง อาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวย สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยจ้ะ แซ่บเวอร์เลยจ้า